ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไร เรามาลองย้อนดูผลงานของ เก้า ผู้ทรงเกียรติที่ได้รับการแต่งตั้งจากสวไปพร้อมๆกันนะคะว่าที่ผ่านมามีคำวินิจฉัยใดบ้างที่พลิกชะตาการเมืองของประเทศไทยไปแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องไปรู้กันก่อนนะคะว่า เก้า องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นท่านมีที่มาอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทยอันยาวนานค่ะ ตุลาการรัฐธรรมนูญนะคะมีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แล้วก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยจะมาเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเป็นคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะใช้อำนาจตุลาการเนาะในการดูแลและก็พิทักษ์กฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนั่นเอง มีการสรรหาแล้วก็จำนวนที่แตกต่างกันไปตามรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับค่ะ แต่ใดๆก็คืออย่างชุดปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นได้รับการเสนอชื่อทูลเกล้าโดยสวโดยมีทั้งหมดเก้าท่าน โดยมีที่มาดังต่อไปนี้ค่ะ จากศาลฎีกา สาม คน จากศาลปกครองสูงสุด สอง คน ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ สอง คน และผู้ทรงคุณวุฒิจากข้าราชการระดับสูงอีก สอง คนค่ะ โดยแต่ละท่านนะคะจะดำรงตำแหน่งทั้งหมด เจ็ด ปี และต้องผ่านการเห็นชอบจากสว ซึ่งได้รับการแต่งตั้งตั้งแต่ยุคสมัยคสช.ก่อนจะนำเสนอขึ้นทูลเกล้าและก็ให้ เก้า องค์คณะตุลาการมาทำหน้าที่นั่นเอง แล้วคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไร ถ้าอธิบายใจความสั้นๆง่ายๆเนี่ยก็คือท่านเป็นผู้ดูแลแล้วก็พิทักษ์กฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยนั่นแหละค่ะทำหน้าที่ดูแลนะคะไม่ให้กฎหมายหรือว่าร่างกฎหมายใดเข้ามาขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามข้อบัญญัติอื่นๆ ที่กำหนดเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยนอกเหนือจากนั้นนะคะมีอำนาจหน้าที่ในการวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี ความเป็นสสสว ความเป็นสมาชิกรัฐสภา หรือว่าองค์กรอิสระต่างๆ รวมทั้งยังมีหน้าที่ตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกด้วย เพื่อเป็นกลไกในการตรวจสอบ แล้วก็ควบคุมสถาบันการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ แต่เราต้องบอกนะคะว่าแม้กฎหมายไม่ได้บัญญัติเอาไว้ แต่ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าบทบาทของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทยใหญ่ๆ ครั้งสำคัญที่ผ่านมานะคะของประเทศหลายต่อหลายครั้ง เดี๋ยวเรามาลองย้อนดูไปพร้อมกันนะคะว่ามีคำวินิจฉัยใดบ้างที่พลิกชะตาก่อให้เกิดแผ่นดินไหวทางการเมืองกับประเทศไทยค่ะ เปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาก็ฟันคดีทางการเมืองไปแล้วถึง สี่ คดีด้วยกัน ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติ แปดต่อหนึ่ง ชี้พิธาถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ไม่พ้นสส เพราะ ไอ ที วี ไม่ถือว่าเป็นสื่อแล้ว สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเป็นเอกฉันท์ให้พิธาและพรรคก้าวไกล ต้องล้มเลิกกระบวนการในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องจากชี้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเป็นเอกฉันท์ เก้าต่อศูนย์ ยุบพรรคก้าวไกล ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค สิบ ปี ในคดีล้มล้างการปกครอง สิบสี่ สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดหมาดๆเลยนะคะกับการวินิจฉัยให้คุณเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากกรณีที่เคยแต่งตั้งบุคคลซึ่งขาดคุณสมบัติในความเป็นรัฐมนตรีทั้งที่ควรจะต้องรู้อยู่แล้วทำให้คุณเศรษฐานะคะเข้าข่ายขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ซึ่งทำให้ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีลงนั่นเองและที่ผ่านมาได้ยุบพรรคการเมืองไปถึงสามพรรคค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือพรรคก้าวไกลย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุบพรรคอนาคตใหม่จากกรณีที่คุณธนาธรปล่อยเงินกู้ให้กับพรรคจึงโดนสั่งยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบหกคนเป็นเวลาสิบปีย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะมีคำสั่งยุบพรรคไทยรักษาชาติจากกรณีที่เสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะคะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคค่ะตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบสามคนเป็นเวลาสิบปีส่วนคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะถ้าย้อนกลับไปในชุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะได้มีการถอดถอนนายกรัฐมนตรีถึงสี่คนถ้าไม่นับคุณเศรษฐาทวีสินก่อนหน้านั้นสามคนมีรายชื่อดังต่อไปนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณสมัครสุนทรเวชต้องพ้นออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังเป็นลูกจ้างและรับเงินจากการทำรายการอาหารชิมไปบ่นไปปีเดียวกันค่ะคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ต้องพ้นจากตำแหน่งกรณีคำวินิจฉัยยุบพรรคพลังประชาชนรวมถึงตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการจากการย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกจากเลขาธิการสมช.แต่มันก็น่าคิดนะคะว่าถ้าหากว่าเป็นคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีของเราแล้วแล้วก็ศาลท่านมักจะวินิจฉัยให้เป็นคุณต่อผู้ถูกร้องมาโดยตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลงหรือยังจากที่มีข้อครหาว่าเกินแปดปีดำรงตำแหน่งนายกไม่ได้สุดท้ายศาลท่านก็วินิจฉัยว่ายังดำรงตำแหน่งไม่ครบแปดปีหรือกรณีเรื่องของลักษณะต้องห้ามในการเป็นนายกจากที่ท่านเนี่ยเคยเป็นอดีตหัวหน้าคสช.ซึ่งเรื่องนี้ศาลก็วินิจฉัยว่าในเรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าหัวหน้าคสช.ไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนั่นเองค่ะ